ตัวนี้กล้วยติ้นเต้า กล้วยแม่ซัวเอาไปปลูกอยู่สวน เพิ่นน่ะบ่เอาไป นี่มันก็ถอดมันก็ค่อยถอด
หอมทองนี่บ่
นั่นต้นน้ำมึง
โอ้นี่กล้วยหอมทอง
ต้นสูง บ่เล็กอ่ะ เอาทีละเอาลูกมา
ให้มึง
แม่มึงปลูกพูน ยากเลย
มาเบิ่งสวนยายนะครับเด้อ เงาบก คนสูงอายุ 74 ปี มันก็อยู่บ้านเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ ไป ปลูกตะไคร้ ไปขาย ปลูกหลายอย่างอยู่ ครับสวนยายครับ ยายหนม โอ้ต้นไม้หลายพันหลายแฮงไปเบิ่งกัน ยายมันอาจสิบ่สะดวกมาแนะนำสวน ยังบ่ค่อย ดีแต่ยังมีแฮงเฮ็ดสวนอยู่ ปวดเข่าเพิ่น กล้วยอู้บักมี่บักมี่หลายแฮง บักมี่กับกล้วย กะเพราก็มีครับกะเพรา กะเพรากะเพราอย่างเดียวเลย แมงลักบ่มีเลย ต้นอิหยังคือเป็นแนว
นั่นล่ะของมอนโบราณ
นี่บ่ต้นม่อนโบราณ
นั่นน้อยๆพูด
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว ต้นม่อนโบราณ นี่ของแท้เลยครับ ต้นมอนโบราณง่ายว่า สรรพคุณของม่อนก็คือใบม่อน เอาไปต้มน้ำชงดื่ม ลดความดัน แต่ถ้าบำรุงสายตาก็บีบน้ำมะนาวใส่ โอ้ อู้กาฝาก กาฝากอยู่กับต้นนั่นนี่ กาฝากกาฝาก กาฝากอยู่กับต้น เดี๋ยวมันดมมันก่อน น่าจะเป็นมะกรูด กาฝากกับต้นมะกรูด มะกรูดมะกรูด ชมสวนยาย เนี่ยเดี๋ยวผมจะขุดเอง เดี๋ยวผมขุดเอง
อย่าง เอา
มาเดี๋ยวผมสิขุดเอง
ขุด
บ่ แยก เฮาแยกไปปลูก บ่ต้องเอาถิ่ม
กูแยกออกเบิด นี่มันเกิดขึ้นมา
เฮาสิเอาไว้หน่อหนึ่งนะ
เออ
อีก แล้วก็เอาไว้ต้นหนึ่งก็
แค่นี้นะ
ต้นหนึ่งให้มันออกหวี
เออ
แล้วจ่งไว้หน่อหนึ่ง
คือกายหน่วยนั้น
หน่วยมันสิออกเครือใหญ่ เครือยาว งาม ดก สมบูรณ์นะ แต่คันเฮาปล่อยหลายหน่อนี่มัน
มันดูด
มันหงำกัน มันแย่งกัน
มันแย่งนะ
ให้จ่งไว้หน่อหนึ่งกับต้น
บางเทื่อกูก็สับกิน สับ สับ
โอ้ย
สับกิน
เหมือนบ่ฮู้
สับกินเลย บ่เอา เพราะว่ามันหก
คันมีคนซอยเฮ็ดเนาะ จะปลูกใบเตยกับอันดอกดาวเรืองใส่กันไหม
ดอกดาวเรืองก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ มื้อนี้กูปลูกที่ได้เต็ม
นี่จะปลูกใบเตยจังซี่เห็นบ่ ใบเตยมีแล้ว คันมีคนเฮ็ดซอยนะ ปลูกดาวเรืองใส่กันบัดนี้ สบายเลย ขายดีคือหยังนี่
ขายทั้งใบ
เออ
กับดอกไม้
ไปเฮ็ด
กันเลย
ดอกไม้ไหว้พระ
เออ
ส่งในเมือง นี่
เออ
แต่ตัวนี้หอมเขียวมีบ่
นี่ละหอมเขียว
โอ้ นี่มาหอมเขียว
เออ เดี๋ยวกูหาแนวมาใส่
อุ้ย สุกละ หอมทองก็สุกละ
กำลังสุก ตัวนี้อย่าเอา
ตัวนี้มันสุก
มันอันนี้
ลองซิม โอ้ ถือว่าเจ้าว่าไปหาซื้อแก๊สมาบ่มบ่
เออ
ได้บ่ ได้อยู่บ่
ได้ กูบ่บ่มแล้วมันสุก แต่มันตัด
ตัดถืก
ถืก มันตัด มันตัด มันบ่ทันสุกอีก
แซ่บไหม หวาน หอม หอมพร้อม ว่าเขาว่ากล้วยหอม
ไอ้ผู้เลี้ยง
หอมมัน
มันว่ามากิน มึงก็สิเอาไปอีก แล้วจะมึงสิเอาอีกบ่ เอาไว้แม่มึงกิน
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
ทำอีก
ปลูกกล้วยกินเอง
มึงสิเอาไปนำ มึงก็เอาไป
เอาข้างหาน้ำนี่
ไปเลย
เดี๋ยวสิหิ้วไปดอก หิ้วได้อยู่ จบด้วยกล้วยหอมทองเด้อพี่น้อง
เขียว
หอมเขียว
เออ ย่างไป
ไปเบิ่งกล้วยหอมเขียวก็ได้ บ่เคยเห็นกล้วยหอมเขียว อุ้ย โอ้ย บักอย่างใหญ่ บักอย่างงาม เคยเห็นแต่ในตลาด บ่เคยเห็นต้น โอเค